อ่านะครับตอนนี้กำลังผสมโสมแดงนะครับใส่กับถัง สิบซีซี
น้ำ
อ่าหนึ่งลิตรแล้วก็ใส่อีกนิดนึงใส่นิดนึง
ใช่เนี่ย
ใส่อีกนิดนึง อ่าใส่ ครับนี่คือสิบซีซีสิบห้าซีซีเนาะต่อน้ำสิบลิตร ในการทดสอบในการฉีดจะไปฉีดกับ ต้นมังคุด
ต้นทุเรียน
ต้นทุเรียน
ต้นทุเรียนใช่ไหม ต้นทุเรียนเนาะต้นทุเรียนแล้วก็ตักนี่ช้อนหนึ่งใส่นี่ ช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่ง
อ่านี่ก็อะมิโน บวกอะมิโนช้อนหนึ่งนะครับ
คือเป็นเป็นแร่ธาตุ
ครับเป็นโปรตีน นี่เป็นคือตัวนี้คืออะมิโนคือโปรตีนของของพืช
ช้อนหนึ่ง
อ่าช้อนหนึ่งพอนั่นแหละลงลงแล้วเทลงไปเลย ครับเทลงเลยครับ เทลงเลยอ่าแล้วก็ปิดฝาให้แน่นๆ ฝาแน่นๆถ้าถ้าเป็นน้ำบาดาลมันจะมันจะช้ากว่านี้
ๆกรดอะมิโน
อันนี้น้ำฝน
ไอ้น้ำฝนมันจะเร็ว การละลายมันจะต่างกันมันมันจะเร็วกว่ากันเยอะ
มันถ้าเป็นกรดเป็นด่าง
ครับทำทำไมบางสวนมันมันลดน้ำน่ะน้ำมันก่อยมันก็จะขึ้นช้า บางสวนน้ำมันไม่ก่อยมันก็ขึ้นก็เร็วไงเป็นกฎกดดันของของตัวยานี่ อ่านี่นี่นะ อ่านี่คือเขย่าแล้ว ไม่มีตะกอนแล้ว เนาะไม่มีตะกอนแล้วก็เทลงถังเลย เทลงถังนี้ เขย่าละลายเสร็จเทลงถังครับ
นี่
เทหมดเลยเทหมดเลยเทหมดเลย
ไม่เป็นไรมันมีที่กองอยู่ไง
มีกองอยู่ อ่าครับนี่นะแค่ช้อนเดียวนะ เข้มข้นมาก แค่ช้อนเดียวล้างใส่เลยก็ได้ ล้างใส่เลย เราจะไป ฉีดต้นทุ ต้นทุเรียนนะครับ
ในสวน
เอาถุงนี้ยัง
ในสวน ครับ
เดินลงไปก็ได้มั้ง
เทลงไปเลยเทลงไปเลยครับอ่าเสร็จเรียบร้อยปิดฝา แล้วขวดนี้ก็ใส่น้ำเขย่าๆแล้วเทนี่ก็ได้
นี่นะความเข้มข้นของมันนี่นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวล้างล้างล้างปาก
ต้นมะกรูดจ้ะใส่น้ำ
บ้าบอกต้นมะกรูดเขาอยู่ฝุ่นถ้าที่ปีนบันไดลงไปว่าอันนี้บ่
ไอ้ชิ้นหน่อยล่ะ
อ่าครับทีนี้ แต่ทดสอบในการฉีดแล้ว
โอ้นาโก้ช่วยยกอ่ะ
อ่าทีนี้ทีนี้ทีนี้ปิดกล้องก่อนนะ
ไม่รู้เขาปั๊มไอ้เฟืองอะไรยัง